สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง power supply หรือว่า switching นะครับ ตัว แปลงไฟ AC เป็นไฟ DC นะครับใช้งานครับผม สำหรับ ตัวนี้นะครับหรือว่ารุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ สั่งเข้ามานะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ตามแอปต่างๆนะครับ เพื่อนๆซื้อมานะครับ มัน ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เราต้องมาทำการจัมป์สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผม เนื่องจากตัวนี้มันเป็น power supply ที่ถอดออกมาจาก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เราจะมาแปลงใช้งานนะครับ เราก็ต้องมาทำการจัมป์สตาร์ทให้เครื่องมันทำงานนะครับผม ถ้าเรามาเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ มันไม่สามารถทำงานได้นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 12 โวลต์นะครับ 38 แอมป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการจัมป์สตาร์ทเครื่องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อมาแล้วบอกว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการ ทำยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับก่อนอื่นแล้วก็หาสาย AC มาเสียบนะครับผมบางตัวก็จะมีแถมมานะครับ บางตัวก็ไม่มีนะครับด้านหลังก็จะเป็นสายเสียบ AC แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเสียบแล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ ส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นขาพินนะครับ ขาพิน มีทั้งหมด8ขานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปลองเสียบไฟดูนะครับผม เสียบไฟเข้ามาแล้วนะครับ ดูเครื่องไม่ทำงานนะครับผม เครื่องไม่ทำงาน ไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับ พัดลมก็ไม่ติดครับผม ครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ด้านหน้าขาพินนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด8 ขานะครับ ขาพิน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 2 ตัวจะเป็นขาไฟออกนะครับ บวกลบ แล้วก็จะมีขาพิน ย่อยอีก 6 ขานะครับผม เราก็มาดูนะครับวิธีการจ้ำไฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนับไป ซ้ายมือก็คือขา1นะครับผม ขา1แล้วก็นับไปจนถึงขา6นะครับ ให้เพื่อนๆจ้ำนะครับ ขาที่1กับขาที่4นะครับผม จ้ำขาที่1แล้วก็ขาที่4เข้าหากันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้สายไฟหรือว่าโลหะอะไรก็ได้นะครับจ้ำให้ขามันติดกันนะครับ1กับ4แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็ เครื่องก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ปล่อยไฟเข้าดูครับผม ปล่อยไฟเข้าแล้วนะครับเครื่องติดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับ ไฟเขียวติดแล้วนะครับ พัดลมก็ทำงานปกตินะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลองวัดไฟดูครับผมว่ามีไฟออกหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโวลต์ครับผม แล้วก็มาจับขาฝั่งซ้ายจะเป็น ขาลบนะครับ อันนี้ผมสลับเฉยๆนะครับ ซ้ายจะเป็นลบขวาจะเป็นบวกนะครับ นี่นะครับ ไฟออกที่ 12.29 โวลต์นะครับ ก็เครื่องสามารถใช้งานได้นะครับผม เท่านี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับผมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่ใช้ไฟ DC 12 โวลต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ LED อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ที่ว่าใช้ไฟ 12 โวลต์เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ